สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์คนไทยล้วนนะครับ ก็จะเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับที่มากดไลค์นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์โดยตรงได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือ เพื่อนๆก็มา search หาได้นะครับทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะครับ โดยมาคลิกที่สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ หน้าสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองด้านล่างนี้ด้วยนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ แต่หากไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทาง Gmail โดยตรงได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ทางในหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการนะครับ ของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงกลางจอแบบนี้ก็จะเป็นประกาศสำคัญของทางเว็บไซต์นะครับ บางครั้งก็จะเป็นประกาศการลดราคาโปรโมชั่นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น วันลอยกระทงนะครับ ก็จะลด ลดนะครับ จะมีบริการลดราคานะครับ 3 วันติดเลยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์ให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาที่อันนี้กันบ้างนะครับ ปั๊มคนไทยนะครับ ให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมานะครับ เลือกเป็นถูกใจโพสต์รูปวิดีโอคนไทยแท้นะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ เลือกเป็นบริการแรกเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นทำการอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ได้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับทำการเลือกโพสต์ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นทำการกดตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วก็ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ว่าเราเปิดสาธารณะไว้หรือยังนะครับ ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ เมื่อทำการปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถปิดเป็นส่วนตัวได้ตามปกตินะครับ เมื่อทำการนำลิงก์มาใส่ก็พิมพ์ปริมาณผู้คนไลค์ที่ต้องการได้เลยนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูสัก 50 ไลค์แล้วกันนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ แล้วจะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เราจะมีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นะครับ เพื่อนๆสามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะ ปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มี คำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ Line ID นะครับ สามารถ add Line ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้เวลาไปไม่นานนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ หากใครนะครับที่ต้องการนะครับจะปั๊มไลค์เป็นคนไทยล้วนนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ